ท่าประจำตัวดูแล้วหน้าประจำตัว
ทำยังไงนะทำยังไง
โอ้โห
เป็นยังไง เจ๊อยู่ที่ไหนล่ะคะ
อะไรนะ
อะไรนะจ๊ะ สาวลำวง
อ๋อ พระพุทธบาทอ๋อ
อ๋ออยู่พระพุทธบาทค่ะไกลไกลมากเลยใช่ไหมคะ
แหม น่าจะ
โอ้ย จำท่าข้างบ้านเขามาว่างั้น
จำได้ว่า
แหม
แค่ไปแอบดูข้างบ้านเขาทุกวันเลยเดียว
เขาทำอะไรอ่ะคะ ว้าย น่ารักน่ารักเออขอบพระคุณด้วยละกันนะแล้วก็บทเพลงที่แนะนำขึ้นมานะคะ
ครับ เดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวเราจะให้ตามคำขอด้วย
ทยอยให้นะครับผมวันนี้ในรูปแบบของคอนเสิร์ตวาไรตี้ของเราทีมงาน MK39 สระบุรี
ใช่แล้วนะคะ อ่ะ ได้ฟังทุกท่านแน่นอน
ครับผมนะฮะสำหรับเก้าอี้ยังมีอยู่นะฮะท่านใดที่ยืนอยู่ก็กลัวปวดขาก็เรียกได้สำหรับเก้าอี้ตัวละ20
นะคะ ใช่แล้วนะคะ
บาทเท่านั้นเองนะฮะนั่งชมกันยาวๆครับผมนะฮะ
นะคะถือว่า จะทำบุญด้วยละกัน นะคะ อ่ะไปต่อละกันนะคะช่วงนี้จ้า
สนุกกันต่อแล้วกันครับผม ช่วงนี้เราจะพา พี่น้องชาวพระพุทธบาท ไปนั่งรถไฟ เราจะพาไปบางกอก เฮ้เฮ้
เอาวันนี้เอาอย่างเอาบ่ไม่รู้ไปดอกก็มาสวยแต่ละนะละงามแต่ละน้องแต่ละน้องมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปแล้วมีแฟนแล้วไปเอาไว้คนรอซ้ำอายเอาบ่มากบ่อะเอาไว้ละเอาเปล่าคิดว่าเขามาสูงกันละ ลูกปากมาเป็นดาวพันทองสมเด็จอะไรยังละออเห็นกันมาสิขอดกดกอดเยอะน้องสิขอดกดกอดเดียวที่งามมาละมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไปเอาไว้คนรอซ้ำอายเอาได้บ่ละนะเอามาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะมาไปขึ้นรถไฟโยกโยกพี่จะมาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปจะไปถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านภาษาไว้บ้านก่อนพี่ไปกระนำเด้อไปนั่งพี่บ่ละน้องเอาไปน้องพี่บ่ละน้องละสิบ่ได้สมองละพี่สิพาไปละน้องคนเดียวละพอจะใส่กันได้ในใจอายแน่นอนวันละนาพี่น้องให้นี่นาละนาพี่น้องให้นี่นาที่ขอสัญญาจริงแท้ที่ขอสัญญาจริงแท้ รักจริงแท้ ไอ้ว่าไง
เอาสอยสอยพี่น้องพระพุทธบาทฟังสอยเขาติดตามไปบ่ายพ่อหัวหัวใจก็หัวเวที
อีหลีเนี่ย
อาทิตย์นี้ตีดีๆนะลูกพ่ออดีตกับว่าสอย ว่าจะสั้นเหรอ มันคืออย่างวะ
จักว่า
เอาฮันนี่เอาหยังเอาบอกกันลูกไปนอกก็มาโสดแต่ละนะมางามแต่ละน้องแต่ละน้องก็มีแฟนเราไปมีแต่ไปแล้วมีแฟนเราไปเอาไหมคนรอสบายเอาบอกมากบอกเอาไหมอ่ะเอาเอาพี่ก็กลับไปถูกเจ้าเอามาโทษมาเราไปตามวันตอนสาวเห็นหนังก็ยังละอ่อนแล้วจะขอดูก่อนก่อนจะน้อยจะขอดูก่อนก่อนเดี๋ยวนี้งามแล้วมีแฟนเราไปมีแต่ไปแล้วมีแฟนเราไปมีแต่ไปแล้วมีแฟนเราไปเอาไหมคนรอสบายเอาได้บ่ละนะเอามาเด้อมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปไหลไปถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนมานะภาษาไปบางกอกพี่ไปก่อนนำเยอะไปนั่งพี่ก็ละน้องไปนั่งพี่ก็ละน้องพี่ก็ได้สมองพี่ที่ข้าวเดียวพักน้องคนเดียวพาจุใส่กาได้ใจไอ้แม่นแน่นอนดันนันนวลในนาดันนวลในนาพี่ขอสัญญาฮักจริงแท้พี่ขอสัญญาฮักจริงแท้ ฮักจริงแท้ ใครรู้ตัวเป็นวัยรุ่นช่วงนี้ยกไว้ใส่ไว้นะฮะ